เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ กลุ่มประชาชนในนามเครือข่ายจะนะอาสา เพื่อพัฒนาถิ่นประมาณ 150 คน เข้ายื่นหนังสือเรียกร้องต่อหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ศาลากลางจังหวัดสงขลา มีอยู่ 5 เรื่อง 5 หัวข้อด้วยกัน คือให้กลุ่มจะนะรักถิ่นกลับมาพูดคุยในพื้นที่ โดยรัฐบาลอาจมอบหมายให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นคนกลางในการหาทางออกร่วมกัน ให้การพัฒนาที่เป็นอยู่ดำเนินการต่อไป เพราะเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายที่จะต้องดำเนินการภายใต้กรอบกฎหมาย ให้ทุกฝ่ายนำเสนอข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนามาใช้ในพื้นที่ อย่าบิดเบือนข้อมูลจริง ให้โอกาสกลุ่มเห็นด้วยมีเวทีการนำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่งด้วย และขอให้หยุดใช้เด็ก สตรี คนชรา เป็นเครื่องมือการทำงาน โดยหันมามุ่งเน้นการสร้างความสามัคคีในพื้นที่แทน ในเนื้อหาหนังสือเรียกร้องนะคะ ชาวบ้านยังได้ขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ทำงานหนักและเข้าใจปัญหาของประชาชน ซึ่ง80%ในพื้นที่เห็นด้วยและสนับสนุนการทำงานที่ผ่านมา และเห็นว่าพื้นที่จะนะที่ยังขาดการพัฒนาโดยเฉพาะขาดรายได้ ลูกหลานว่างงานก่อให้เกิดความยากจนนั้น จึงต้องมีการพัฒนาถิ่นเกิดขึ้นค่ะ โดยปราศจากการคัดค้านที่มีแค่เสียงส่วนน้อย มาจากนักการเมืองและสื่อบางสำนักเลือกข้าง บิดเบือนข้อมูล จึงขอให้ทุกฝ่ายลงพื้นที่จริงเพื่อสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ที่แท้จริง อันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของชาวอำเภอจะนะที่ต้องการเดินหน้าเมืองต้นแบบจะนะ เพื่ออนาคตลูกหลานต่อไป
เพราะวันนี้เราเล็งว่า หลายปีในภาคใต้ไม่ได้รับการพัฒนา วันนี้เราก็เห็นว่าพอจะพัฒนาอะไรเนี่ยก็ถูกล้มไปทุกเวที ไม่ว่าจะสร้างโรงไฟฟ้าที่เทพาก็ถูกล้ม สร้างท่าเรือสงขลา2ก็ถูกล้ม เพราะฉะนั้นวันนี้เราเองก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ว่า ชาวบ้านจริงๆวันนี้ในอำเภอจะนะเขาต้องการ ที่จะสร้างงานสร้างรายได้เกิดขึ้น
นับว่าเป็นเรื่องที่หนักใจของชาวอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาทีเดียวนะคะ ที่เดิมทีก็ประสบความเดือดร้อนมากพออยู่แล้ว เรื่องปากท้องความยากจน และยังต้องเจอกับกลุ่มน้อยเสียงที่คอยต่อต้าน จนขาดโอกาสพัฒนาพื้นที่ของตนเองไป